ท่านนายกค่ะเห็นศาลไม่รับคำร้องเรื่องของคุณพ่อค่ะ แต่ว่าจะไต่สวนเองอะค่ะ กังวลไหมคะ
ไปไปสัมภาษณ์คุณพ่อ
เขาไม่ได้ถามโอ๊คไม่ได้ถามเอมแต่เขาถามอิงที่เป็นนายกรัฐมนตรีเรายังหวังพึ่งความตรงไปตรงมาของศาลได้
อืม
แต่เราก็รู้ว่า คนที่วิ่งเต้นเนี่ยมันมีวิ่งเต้นแน่นอน จะรักษากระบวนการยุติธรรมไว้เพื่อให้ประเทศไทยไม่เป็นรัฐล้มเหลว เพราะฉะนั้นก็จับตาดูกันแล้วกันครับว่าศาลท่านรับเผือกร้อนแล้ว คือศาลท่านไต่สวนเอง แล้วเมื่อรับไต่สวนเองแล้วเนี่ย จะผลจะออกมาอย่างไร
อาจารย์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับอาจารย์ครับวันนี้เอ่อจริงๆก็มีข่าวที่น่าจะ สองสาม วันที่ผ่านมาเนี่ยที่ศาลฎีกาได้ยกคำร้องของคุณชาญชัยอิสระเสนาอดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรซึ่งไปร้องเรื่องคดีที่ทางราชทัณฑ์ ไม่ได้คุมขังคุณทักษิณอย่างถูกต้องโดยที่ไป ใช้อำนาจของกรมราชทัณฑ์ในการที่จะไปทำให้คุณทักษิณได้ประโยชน์ในการที่จะไปใช้โรงพยาบาลชั้น 14 เป็นห้องคุมขังแทนแล้วปรากฏว่า ศาลยกคำร้องของคุณชาญชัยเพราะว่าคุณชาญชัยไม่ใช่ผู้เกี่ยวข้อง
ศาลเนี่ย ได้พิจารณาว่าคุณชาญชัยไม่ใช่ผู้ มีสิทธิ์ที่จะนำเรื่องมาร้องต่อศาล
ครับ
เพราะเหตุว่าคุณชาญชัยไม่ใช่เป็นผู้เสียหายโดยตรง
อืม
แม้คุณชาญชัยจะเคยร้องเรื่องนี้ถึงสามครั้งแล้ว
ครับ
แต่ศาลได้พิจารณาเนื้อหาแล้วเนี่ย เห็นว่ามันมีมูลหรือเห็นว่ามันเป็นประเด็นที่ ศาลควรจะต้องไต่สวนเอง เพราะฉะนั้นศาลก็เลยจะเริ่มพิจารณาไต่สวนด้วยตัวของศาลเอง
อืม ครับ
โดยที่ไม่ต้องเอาคุณชาญชัยมาเป็นผู้ร้องหรือเป็นโจทก์ถ้าพูดกันง่ายๆ แต่ศาลจะไต่สวนเอง
ครับ
เพราะเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ปรากฏออกมาและมี มีประเด็นในการที่จะต้องไต่สวน
ครับ
และก็ขอให้ หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ส่งข้อมูลซึ่งคงจะทำลิสต์ถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องภายแล้วก็จะเริ่มไต่สวนวันที่สิบสาม เดือน
มิถุนายนครับ
มิถุนายน
สื่อมวลชนก็นำประเด็นนี้ไปสอบถามนายกรัฐมนตรี ซึ่งก็คือคุณแพทองธารปรากฏว่านายกตอบแบบสั้นๆว่าไปถามคุณพ่อเถิด
ท่านนายกค่ะเห็นศาลไม่รับคำร้องเรื่องของคุณพ่อค่ะ แต่ว่าจะไต่สวนเองอะค่ะ กังวลไหมคะ
ไปไปสัมภาษณ์คุณพ่อ
คดีตรงนี้ถ้าอาจารย์เป็นนายกรัฐมนตรีอาจารย์คิดว่าคำตอบแบบนี้มันเพียงพอมากน้อยแค่ไหนครับอาจารย์
ผมคิดว่าคุณแพทองธารคงจะ ไม่แยกแยะว่าการที่สื่อมวลชนมาถามแพทองธาร
ครับ
ในฐานะ อุ๊งอิ๊งลูก ของทักษิณ หรือมาถาม แพทองธารในฐานะที่เป็นนายกรัฐมนตรี
ครับ
ผมคิดว่าถ้าแยกตรงนี้ไม่ออกเนี่ยทำงานลำบากมาก ผมค่อนข้างจะเห็นใจเธอนะครับ
อืม
สื่อมวลชนถามทันทีทันใด เธอแยกไม่ออกเลยว่าตอนนี้เธอเขามาถามเพราะว่าคุณเป็น นายกรัฐมนตรี
อืม
การที่คุณเป็นนายกรัฐมนตรีถ้าถูกคำถามนี้ จะต้องสวมบทบาทที่ตัวเองเป็นผู้บริหารสูงสุดของประเทศ ถามว่ามีความเป็นห่วงในเรื่องนี้บ้างไหม ถ้ามองว่าตัวเองเป็นนายก ถ้าเป็นผมผมจะตอบว่าผมมีความเป็นห่วง แต่ผมเป็นห่วงอะไร ผมเป็นห่วงว่ากระทรวงยุติธรรมก็ดี กรมสอบสวนกรม ราชทัณฑ์ก็ดีกรมบังคับคดีก็ดี และสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ดีก็จะกิ่งเกรงว่าดิฉันเป็นนายกรัฐมนตรีซึ่งเป็นลูกของผู้ที่เกี่ยวข้องก็คือคุณทักษิณ
อืม ครับ
ผมก็จะตอบน่าจะตอบกับสื่อมวลชนไปว่าจะต้องกำชับ ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหลาย โรงพยาบาลตำรวจที่ขึ้นอยู่กับสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ดี กรมราชทัณฑ์ก็ดีกรม เอ่ออะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวข้องที่ศาลเรียก ให้ไปให้ข้อมูลอย่างตรงไปตรงมาถูกต้องเป็นธรรมมากที่สุด
อืม
ซึ่งถ้าเป็นธรรมมากที่สุดถูกต้องมากที่สุดแล้วจะเป็นอย่างไรเนี่ย ดิฉัน จะพอใจมากที่สุด เพราะจะเป็นการรักษา กระบวนการยุติธรรมของประเทศไทย เพราะกระบวนการยุติธรรมอันนี้ก็ถูกกล่าวหามาตลอดว่า
อืม
พ่อของดิฉัน ได้รับการปฏิบัติที่เลือกปฏิบัติในทางที่ไม่เหมือนกับชาวบ้านทั่วไป คือไม่ติดคุกแม้แต่วันเดียว เพราะฉะนั้นการไต่สวนเนี่ยก็จะช่วยทำให้เรารักษาระบบยุติธรรมไว้ระบอบยุติธรรมหรือกระบวนการยุติธรรม ซึ่ง น่าจะพอใจ แล้วก็ ในฐานะนายกรัฐมนตรีจะได้ไม่ถูกกล่าวหาด้วย ว่าใช้อำนาจในการที่ทำให้หน่วยงานทั้งหลายเขากิ่งเกรง รีบออกมาพูดเลยเมื่อสื่อเปิดมาถาม แต่ก็บอกว่าในฐานะที่ดิฉันเป็นลูกแน่นอนคนที่เป็นลูกก็อาจจะมีความเป็นห่วงอยู่บ้าง แต่ดิฉันรู้แก่ใจ ว่าพ่อดิฉันเป็นอย่างไร เพราะดิฉัน
อืม
เคยไปเยี่ยม พ่อดิฉัน ที่โรงพยาบาลชั้น สิบสี่ แล้วข้อเท็จจริงเป็นยังไงก็บอกสื่อเลย ว่าข้อเท็จจริงเนี่ยเป็นอย่างไร
อืม
ในฐานะนายกรัฐมนตรีจะได้พูดความจริงกับสังคม พูดความจริงให้ปรากฏถึงศาลด้วย แล้วถ้าศาลอยากจะเชิญดิฉันไปในฐานะที่ดิฉันเป็น ผู้รู้เห็นเพราะเคยไปเยี่ยมที่ชั้น สิบสี่
อืม
ดิฉันก็ยินดีที่จะไป ดิฉันก็จะทำหน้าที่ทั้งผู้ที่เป็นลูกก็ไปให้ความจริงกับกับศาล และในขณะเดียวกันดิฉันสวมหมวกว่าดิฉันเป็นนายกรัฐมนตรีดิฉันต้องรักษา ระบบ ให้มันเดินให้ได้ไม่งั้นประเทศไทยจะล้มเหลว ผมคิดว่าเธอน่าจะตอบอย่างนี้มากกว่ามั้งครับ
มันเร็วอาจารย์พูดถึงนะณจังหวะนั้นนักสื่อมวลชนถามตุ้มเข้ามาในเวลาที่กำลังเพิ่งขึ้นพูดไปจากเวทีแล้วตอนนั้นเหมือนกำลังคือถ้าถามเรื่อง Entertainment Complex เธอน่าจะตอบได้ดี <laughs> วันวันนั้นเหมือนเตรียมเฉพาะเรื่องนี้มาแต่เรื่องอื่นไม่ทันเตรียมตัวอะไรเงี้ยอาจารย์
ผมก็ไม่แค่มั่นใจนะว่าถ้าถามเรื่อง Entertainment Complex แล้วเธอจะรู้เรื่องนี่พูดกันตรงไปตรงมา
ครับ ครับ
แต่ว่าพอมาเรื่องนี้เนี่ยผมคิดว่าเธอต้องรู้ว่าขณะนี้เธอเป็นนายกรัฐมนตรี
อืม
แสดงว่าในใจจิตสำนึกเนี่ย ยังคิดว่าเป็นลูกของทักษิณ และจะทำอะไรก็อยากจะทำให้พ่อหรือเปล่า แต่ไม่กล้าพูดก็เลยโยนไปว่าให้ไปถามทักษิณก็แล้วกันไปถามพ่อก็แล้วกัน
อืม
เรื่องนี้ไปถามพ่อได้ไงครับ สื่อมวลชนเขามาถามว่าเป็นห่วงไหมในเรื่องนี้
อืม
ก็ต้องบอกว่าเป็นห่วงเพราะว่าระบบของเราเนี่ย คนที่อยู่ในกระบวนการที่ศาลเรียกไปก็ก็จะมีความระแวงมีความเป็นห่วงว่าไม่กล้าที่จะพูดความจริง ดิฉันจะกำชับ ให้เขาพูดความจริงให้เอาหลักฐานทั้งหมดไปให้อย่างตรงไปตรงมา เราจะต้องรักษากระบวนการยุติธรรม คุณศักดิ์ชัย ถ้าคุณอุ๊งอิ๊งหรือคุณแพทองธารพูดอย่างที่ผมพูด คุณคิดว่าประชาชนจะรู้สึกไง
ผมก็เชื่อว่าถ้าเขาพูดอย่างนั้นมันก็ยังเกิดความลังเลอยู่นะอาจารย์ในในมุมของคนที่ดูสื่อนะคือสิ่งที่พูดกับพฤติกรรมที่ทำจริงมันก็อาจจะไม่ตรงกันก็เป็นไปได้แต่พอสิ่งที่เธอแสดงออกมาเนี่ยมันเลยทำให้รู้สึกว่า เธอไม่ได้เตรียมตัวมาหรือไม่ได้ไม่ทันคิดประเด็นนี้จริงๆมันคือแบบ คือจะตอบแบบอาจารย์ก็เท่ากับโกหกอ่ะผมผมรู้สึกอย่างนั้นนะจะโกหกออกไปว่าฉันจะกำชับให้หน่วยงานเนี่ยทำหน้าที่แต่จริงๆลึกๆอยากช่วยพ่อมันก็เลยดูดูมันก็ขัดขัดกันอยู่แต่แบบ งั้นไปถามพ่อแล้วกันอย่ามาถามดิฉันเลยค่ะ ง่ายที่สุดเลยอาจารย์
เป็นไปได้ เป็นไปได้ที่คุณวิเคราะห์
ครับ
แสดงว่าหมวกนายกรัฐมนตรีมันยังไม่ซึมเข้าไปอยู่ในบทบาทหน้าที่ของเธอ ความจริงแล้วทุกย่างก้าวในการที่ออกขึ้นไปพูดบนเวทีและลงมาเมื่อพบสื่อ
ครับ ครับ
เธอควรจะต้องคิดว่าถ้าเป็นนางสาวแพทองธารหรือนางสาวอุ๊งอิ๊งที่ไม่ได้เป็นนายก
อืม
เขาจะมาถามไหม ทำไมเขาไม่ไปถามพินทองทา ทำไมเขาไม่ไปถามโอ๊ค
อืม พานทองแท้
พานทองแท้ ทำไมสื่อมวลชนไม่ไปถาม
ครับ
การที่สื่อมวลชนมาถาม
อืม
เขาถามนายกรัฐมนตรี เขาไม่ได้ถามโอ๊ค ไม่ได้ถามเอม แต่เขาถามอิงที่เป็นนายกรัฐมนตรี
อืม
ใช่ไหมครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นอันเนี้ยมันจะต้องมันจะต้องซึมอยู่ตลอดเวลาว่าเราแบกรับภาระ เราต้องรักษากระบวนการยุติธรรม เราต้องไม่ให้ฝ่ายบริหารไปก้าวก่าย หรือไปล้มล้างอำนาจศาล มันจะต้องคิดอยู่ตลอดเวลา
อืม
ใช่ไหมครับ แต่ถ้าเตรียมตัวสิ ผมกลับคิดว่าถ้าเตรียมตัวเนี่ย มันจะกลายเป็นดัดจริต แต่ที่ไม่เตรียมตัวอย่างที่คุณพูดเนี่ย
<chuckles> ครับ
ผมว่าดีไปอย่าง มันทำให้คนเห็นว่าลึกๆแล้วเนี่ย เธอไม่ไม่ไม่ได้ซาบซึ้งว่าในบทบาทนายกรัฐมนตรีจริงๆ และไม่เข้าใจด้วยว่า ทั้งหมดนี้เรื่องทั้งหมดนี้ เป็นเรื่องที่ฝ่ายตุลาการเขากังขา ฝ่ายตุลาการเขารู้สึกว่าคำพิพากษาที่มีคำพิพากษาจำคุกแปดปี
อืม ครับ
แล้วได้รับพระราชทานลดโทษเหลือหนึ่งปี และการที่จะอ้างว่าป่วย และจะต้องมีการลดโทษพักโทษตามมาทั้งหมดนี้ ทำไมไม่ไม่มาขอศาล เพราะใน
อืม
เพราะในพระราชบัญญัติที่เกี่ยวข้องกับกับเรื่องนี้ ก็ระบุไว้อย่างชัดเจนว่าจะต้องมาขออำนาจจากศาล ถ้าไม่งั้นแล้วเนี่ยคุณลองคิดดูสิ อำนาจตุลาการ อำนาจนิติบัญญัติ และอำนาจบริหาร ถ้าเราปล่อยให้ทำกันอย่างนี้ อำนาจบริหารก็จะเหนืออำนาจตุลาการ ตุลาการบอกว่าลงโทษเท่าไหร่แต่แล้วทางฝ่ายบริหารซึ่งควบคุมกรมราชทัณฑ์ในการที่จะกลับไปลงโทษกักขังในจำนวนกี่ปีกี่วันก็จะค่อยๆลดโทษและลดไปลดมาก็พักโทษหรือจับไปอยู่ในในโรงพยาบาลและโดยเฉพาะกรณีนี้ไปอยู่ชั้นพิเศษชั้นสิบสี่
ครับ อืม อืม
คุณศักดิ์ชัยลองคิดดูนะ ถ้าคุณทักษิณป่วยจริง
ครับ
ถามว่าถ้าออกจากโรงพยาบาลราชทัณฑ์หรือเข้าโรงพยาบาลราชทัณฑ์ไม่ได้เพราะป่วยมากเป็นพิเศษ เมื่อไปถึงโรงพยาบาลตำรวจจะไปที่ไหนครับ คนป่วยหนักเนี่ยจะไปที่ไหนครับ
ต้องไป ไอ ซี ยู อาจารย์
ต้องไป อี อาร์ ก่อนคือ Emergency Room ถูกไหมครับ
ฮะ
เพราะว่า
อ่าอ่าห้องห้องฉุกเฉินครับอ่า
ห้องฉุกเฉิน เพราะเขามีเครื่องไม้เครื่องมือในการช่วยฉุกเฉินถูกไหมครับ
ครับ ครับ
เขามีแพทย์รับตัวสำหรับฉุกเฉิน เพราะฉะนั้นเมื่อไปที่ อี อาร์ ไปที่ Emergency Room หรือห้องฉุกเฉินเสร็จเรียบร้อยแล้ว เขาจึงไปส่งใน ไอ ซี ยู อย่างที่คุณพูด ถูกไหมครับ
ครับ
นี่ไม่ได้เข้าห้องฉุกเฉิน ไม่ได้เข้าห้อง ไอ ซี ยู แต่พาขึ้นไปชั้น สิบสี่ เลย
ไปเขาเรียกห้อง
และชั้น
VIP อะอาจารย์
เออ เป็นห้อง วีไอ
ไม่ใช่ ไอซี
พี เลย
ยู ครับ
อย่างเนี้ย ถ้าผมเป็นศาลผมก็จะรู้สึกว่า ให้มันหลอกกันดีว่า อย่างนี้เนี่ยมันลบล้างอำนาจศาลหรือเปล่า
อืม
ถ้าอย่างนี้เราจะมีกระบวนการยุติธรรมไปทำไม เพราะกระบวนการยุติธรรมมันบอกอยู่ว่าเป็นคานและดุลอำนาจกันใช่ไหมครับ ในสามฝ่าย
อืม
ฝ่ายนิติบัญญัติออกกำหนดกฎเกณฑ์
ครับ
ฝ่ายบริฝ่ายตุลาการยังต้องตัดสินไปตามที่นิติบัญญัติกำหนด ว่าเรื่องนี้ ให้ ลงโทษได้สูงสุดเท่าไหร่ ถูกไหมครับ
ครับ
และจะต้องลงโทษอย่างไรกระบวนการ ในข้อกฎหมายมันเขียนไว้หมดเลยว่าตุลาการต้องเดินตามกฎหมาย และขณะเดียวกันตุลาการจะจับตัวคนที่ตัวเองตัดสินไปใส่คุกเองเนี่ยมันทำไม่ได้ ก็ต้องบอกให้ฝ่ายบริหารดำเนินการในการเอาตัวผู้ที่ถูกตัดสินดำเนินคดีไปใส่คุก แล้วก็ต้องเป็นไปตามสั่ง
อืม
แต่ถ้ามีเหตุจำเป็นเช่น เป็นผู้หญิงกำลังจะคลอดลูก
ครับ
ราชทัณฑ์จะเห็นว่าโอ้จะให้ไปคลอดอย่างไรในคุก ก็จะต้องมาขอศาลคือเมื่อคลอดแล้วเนี่ยขอศาลว่าจะให้แม่ ดูแลลูกอยู่เป็นเวลาเท่าไหร่ และเวลาที่ดูแลลูกทั้งหลายนั้นเนี่ยก็จะถูก ไม่นับในเวลาที่กักขัง แล้วก็เมื่อกลับเข้ามาศาลก็จะให้เริ่มต้นกักขังใหม่ก็ว่ากันไปอันนั้นก็เป็นสิ่งที่เคย
อืม คือสถานที่ดูแลลูกไม่ถูกนับว่าเป็นที่คุมขัง
ถูกต้อง ศาลไม่นับเพราะว่า
อืม
ให้ไปดูแลลูกที่บ้านก็ได้เป็นเวลาหนึ่ง
ครับ
และจำนวนกี่เดือนกี่ปีก็ว่ากันและเมื่อโตถึงระดับหนึ่งแล้วเนี่ยก็ต้องมาเริ่มนับใหม่
อ๋อ ครับ
เพราะฉะนั้นอันนี้ก็อยู่ที่ศาล ใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดกรมราชทัณฑ์ไปออกกฎออกระเบียบเอง และไอ้กฎและระเบียบทั้งหลายของกรมราชทัณฑ์ของกระทรวงยุติธรรม
ครับ
ไปล้มล้างอำนาจศาล ถ้าแบบนี้ ผมเป็นศาลผมก็จะรู้สึกว่าแล้วแล้วมีพวกผมไปทำไมครับที่เราบอกว่าอำนาจคานและดุลกัน
อืม
คุณเล่นไปออกระเบียบออกกฎออกกฎกระทรวงออกอะไรต่อไม่อะไรก็ตาม
ครับ
ให้ทำได้แต่ว่ามันขัดและแย้งต่อพระราชบัญญัติที่มีศักดิ์และสิทธิ์สูงกว่า
อืม อืม
ศาลยังต้องทำตามพระราชบัญญัติที่มีศักดิ์และสิทธิ์สูงกว่า
ครับ
ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าเที่ยวนี้ ศาล มีความ ได้วินิจฉัยแล้วว่า คุณชาญชัยผู้ร้อง ไม่ได้มีสิทธิ์ในการร้องเพราะว่าไม่ได้เป็นผู้เสียหายโดยตรง
ครับ
แต่ นำเอาคำร้องทั้งหลายที่ชี้ประเด็นแสดงว่าศาลเห็นว่าประเด็นเนี่ยมันมีความเป็นไปได้ที่จะมีปัญหาเช่นนั้น จึงต้องมีการไต่สวน
อืม
เพราะศาลสามารถที่จะไต่สวนเองได้ อย่างเช่นกรณีถุงขนมก็ดี
ครับ
จำได้ไหมถุงขนมที่จะเอาไปติดสินบน
ฮะ
กรณีคุณพิชิตชื่นบาน
ครับ ครับ
ศาลก็ไต่สวน พอไต่สวนเสร็จศาลก็จะลงโทษอย่างไรจะจำคุกจะทำอะไรต่ออะไรก็ตาม
อืม
ของผู้ที่ละเมิดอำนาจศาล
ครับ
อันนี้ปัญหาก็จะมีอยู่ว่า งานนี้ผู้ที่ละเมิดอำนาจศาลเนี่ย คุณคิดว่ามีใครบ้าง
จากเวลาฟังก็จะกลายเป็นหน่วยงานรัฐบาลถูกไหมฮะ ก็จะเป็นพวกกรมราชทัณฑ์ อาจจะไปพันเรื่องโรงพยาบาลทั้งหลาย โรงพยาบาลตำรวจ อาจจะหนักหน่อย หรือแม้กระทั่งตัวของคนที่ดูแลทางการเมืองคือรัฐมนตรียุติธรรมต้องโดนด้วยหรือเปล่า
กรมราชทัณฑ์ สำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยเฉพาะโรงพยาบาลตำรวจ
ครับ ครับ
จะต้องเอาข้อเท็จจริงทั้งหมดไปให้กับศาลเพื่อไต่สวน และถ้าหากว่าศาลเห็นว่า คุณตกแต่งคุณละเมิดอำนาจศาลก็อาจจะถูกลงโทษ และคุณพูดว่า อาจจะเป็นรัฐมนตรียุติธรรมด้วยหรือเปล่า คุณก็ต้องกลับมานั่งดูแล้วว่าในสมัยนั้นใครคือรัฐมนตรียุติธรรมในขณะนั้น ในขณะที่เอาทักษิณไปส่ง ก็ต้องดูข้อเท็จจริง
ครับ
ที่ผมจำได้ ตอนที่คุณทักษิณเข้ามาในประเทศ ตอนนั้นคือรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ครับ
มีรองนายกที่ดูแลด้านกฎหมายก็คือคุณวิษณุเครืองาม และผมจำได้ว่าวันที่เขาจะส่งตัว ไปอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจชั้น สิบสี่ ก่อนหน้านั้นไม่กี่วันเลย รัฐมนตรีสมศักดิ์ลาออก
ครับ
เนื่องจากว่าคุณสมศักดิ์เตรียมที่จะย้ายพรรคจากพรรคพลังประชารัฐกลายไปเป็นไปเป็นพรรคเพื่อไทยคือไปอยู่กับทักษิณเหมือนเดิม รัฐบาลพลเอกประยุทธ์ซึ่งเหลือเวลาอีกไม่มากก็เลยไม่ตั้งรัฐมนตรีคนใหม่ขึ้นมา แต่ให้คุณวิษณุเครืองามเป็นผู้รักษาการคือเป็นรองนายกที่ดูแลกระทรวงยุติธรรมและรักษาการในตำแหน่ง ใช่ไหมครับ ในตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม คำถามก็คือ งานนี้จะไปถึงคุณวิษณุเครืองามด้วยหรือเปล่า ก็อยู่ที่ข้อเท็จจริง เพราะในวันที่คุณทักษิณกลับเข้ามาและไปที่ศาลฎีกา และเข้าไปยังยังคุกพูดพูดง่ายๆว่าเรียกเรียกว่ากำลังจะเดินทางเข้าคุก
ครับ
ในวันนั้นเนี่ยคุณวิษณุเครืองามได้ไปที่คุกปีเดือนปีชาติไม่เคยไป แต่มีคนก็แปลกใจสื่อมวลชนก็แปลกใจถามว่าทำไมถึงมาที่นี่
อาจารย์เข้าไปพอหลังจากที่คุณทักษิณมาพอดี
ก็เพราะคุณทักษิณคือคุณทักษิณเป็นบุคคลสำคัญ แล้วก็มีความเสี่ยงหลายประการ แล้วก็จำเป็นจะต้องมีการกำชับให้เกิดความเรียบร้อย
ถ้าไปค้นข้อมูลก็จะบอกว่าวิษณุเล่าเป็นฉากๆยืนยันว่าเห็นกับตาคุณทักษิณเข้าคุกผ่านกระบวนการขั้นตอนในการที่จะต้องตรวจโรคอาบน้ำอะไรต่างๆตามขั้นตอนของราชทัณฑ์เรียบร้อย
แล้วก็บอกด้วยใช่ไหมครับว่าไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษเพียงแต่จะไปทำความสะอาดให้เป็นพิเศษสักหน่อย
ใช่ ครับ
แล้วก็ฝักบัวเนี่ยปกติห้องอาบน้ำกับห้องส้วมเนี่ยมันอยู่คนละห้องกันก็เลยจะเอาฝักบัวเนี่ยมาติดให้แต่ติดตรงไหนเนี่ยไม่ได้พูดรายละเอียดใช่ไหมครับ
<laughs> ใช่
จะเอาฝักบัวมาติดให้เป็นพิเศษ
ครับ
ตกลงฟังดูอย่างนี้ก็โอ้ก็ก็ไม่มีอะไรแต่คำถามก็คือว่าทำไมคุณวิษณุจะต้องไปที่เรือนจำแล้วในวันนั้นเวลาก่อนเที่ยงคืนคุณทักษิณก็เกิดป่วยหนักขึ้นมาทันทีเลยแล้วก็ส่งไปยังโรงพยาบาลตำรวจ
อืม ครับ
ซึ่งแพทย์จะเป็นผู้ดูแลเป็นชั้นๆตามระบบที่ข่าวคราวก็ออกมาเยอะแยะคนก็สงสัยกันมากเลยว่าแล้วตกลงเป็นป่วยจริงหรือป่วยทิพย์หรือป่วยเก๊หรือเป็นการวางวางแผนกันทั้งหมดเพราะฉะนั้นที่คุณถามว่ารัฐมนตรียุติธรรมจะต้องพัวพันหรืออาจจะต้องถูกศาลพิจารณาด้วยหรือไม่ในฐานะละเมิดอำนาจศาล
อืม ครับ
ผมคิดว่าอยู่ที่ประเด็นข้อเท็จจริงว่าคุณวิษณุเครืองามมีส่วนมากน้อยแค่ไหนในการเตรียมการในเรื่องนี้และอยู่ที่ข้อเท็จจริงด้วยว่ารัฐมนตรีสมศักดิ์เทพสุทินมีการเตรียมการในเรื่องนี้ไว้มากน้อยแค่ไหน
อืม อืม
โอ้ผมคิดว่าถ้าคุณพันคุณคุณแพทองธารพูดตรงไปตรงมานะครับ
ครับ
ว่าจะขอให้บุคคลทั้งหลายถ้าถูกศาลเรียกไปก็จะต้องกำชับให้ฝ่ายบริหารทั้งหลายไปให้การข้อเท็จจริงทั้งหมดจะได้ชัดเจนแจ่มแจ่มแจ้งแดงแจ๋ออกมาว่าตกลงเนี่ยมันเป็นกระบวนการหรือไม่เป็นการเตรียมการหรือเปล่า
โอ้ถ้าถ้าถ้าฟังอาจารย์อย่างนี้ตัวรัฐมนตรียุติธรรมไม่ใช่คนเดียวนะที่จะโดนคือถ้าถ้าพูดถึงมีโอกาสโดนเนี่ยกลายเป็นว่าตัวรัฐมนตรีอาจจะอย่างน้อย สองถึงสาม คนเลยนะฮะถ้าพูดถึงเป็นไปได้เลยครับ
ก็อยู่ที่ข้อเท็จจริง ก็อยู่ที่ข้อเท็จจริง
อืม
ว่าข้อเท็จจริงเนี่ยมันมันเป็นการเตรียมการหรือมันเกี่ยวเกี่ยวข้องถึงใครบ้าง
อืม
แม้แต่คุณแพทองธาร
ครับ
เมื่อมาเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วได้ปล่อยปละละเลยในเรื่องนี้
ครับ
หรือละเว้นไม่ปฏิบัติหน้าที่หรือเปล่าเพราะประชาชนเขายื่นหนังสือต่อคุณแพทองธารในฐานะนายกรัฐมนตรี
ครับ
เตือนว่ากระบวนการยุติธรรมของเรามีปัญหาเพราะเหตุว่าฝ่ายบริหารโดยกรมราชทัณฑ์และ
อืม ครับ
สำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยโรงพยาบาลตำรวจมีการเล่นแร่แปรธาตุไม่ได้ป่วยจริงและคุณแพทองธารทำอะไรหรือเปล่ามีการตรวจสอบในเรื่องนี้หรือเปล่ามีการ
อืม
ทำให้มันชัดเจนหรือเปล่าผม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 คิดว่านี่แหละครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าศาลถ้าไต่สวนไปเนี่ยถึงใครเนี่ยจะเป็นการสมรู้ร่วมคิดหรือสนับสนุนต้องโดนหมด
อืม
แม้กระทั่งคุณแพทองธารก็อาจจะต้องโดนด้วยถ้าถ้าศาลแบบตรงไปตรงมาจริงๆและคุณทักษิณก็อาจจะต้องโดนด้วยในฐานะผู้ร่วมมือสนับสนุนให้เกิดสิ่งนี้เกิดขึ้นเพราะคุณทักษิณเคยเป็นนายกรัฐมนตรีคุณทักษิณรู้เรื่องการบริหารราชการแผ่นดินและเมื่อเมื่อประโยชน์ส่วนตนสำคัญกว่าประโยชน์ของประเทศชาติสำคัญกว่าระบบยุติธรรมทำไมคุณทักษิณจึงสมรู้ร่วมคิดถ้าศาลตัดถ้าศาลไต่สวนออกมาพบว่าป่วยเก๊อย่าไปเรียกป่วยทิพย์เลยป่วยเก๊
ครับ ครับ <laughs> ครับ
และที่นอนทำใส่ปลอกคอแล้วก็นอน
อาๆ
เข็นรถไป ไอ ซี ยู ไปไปทำ เอ็ม อาร์ ไอ โน่นนี่นั่นอะไรก็แล้วแต่นั่นนะครับก็ถือว่าเป็นการเล่นละครหรือเปล่า
อืม
และถ้าใช่ก็เท่ากับว่าเป็นการสนับสนุนให้เจ้าหน้าที่ละเมิดอำนาจศาลเป็นการโกงเป็นการบิดเบือนอำนาจศาล
ครับ
ผมคิดว่าอันนั้นก็ก็จะต้องมีการลงโทษกันไปตามลำดับแหละครับและส่วนศาลจะพิจารณาแล้วเห็นว่าถ้ามันเป็นเรื่องบิดเบือนมันเป็นเรื่องโกงมันเป็นเรื่องละเมิดอำนาจศาลศาลก็อาจจะมีคำพิพากษาให้
อืม
จำคุกเริ่มต้นใหม่ตั้งแต่วันที่เท่าไหร่
ครับ
เป็นต้นไปและนับเวลาที่เหลืออีกกี่วันศาลก็อาจจะพิจารณาได้ในประเด็นนี้และส่วนตัวรัฐมนตรีก็ดีอธิบดีก็ดีสำนักงานตำรวจแห่งชาติแพทย์ใหญ่แพทย์ไม่ใหญ่ของโรงพยาบาลทั้งหลายที่เกี่ยวข้องจะต้อง รับโทษในฐานะละเมิดอำนาจศาลอย่างไรก็ว่ากัน ผมว่าอย่างนั้นนะครับ
อืม มีโอกาสจะเริ่มต้นใหม่อย่างที่อาจารย์ว่า แต่ทีนี้ถ้าเกิดเริ่มต้นใหม่โดยที่ไปติดอยู่ที่ชั้น สิบสี่ ใหม่ มันเป็นไปได้ไหมฮะ หรือว่าจริงๆ อันนี้คงจะเป็นบรรทัดฐานที่ไม่สามารถจะทำให้กรมราชทัณฑ์ไปบิดเบือนได้รอบที่สอง รอบที่สาม อาจารย์
ผมคิดว่าเป็นไปได้ที่จะกลับไปอยู่ชั้น สิบสี่ ใหม่
ครับ
เพราะเมื่อคุณทักษิณถูกจับเข้าคุกและใจเสาะมากๆ คุณก็รู้ว่าจิตเนี่ยมันกำหนดกาย
อืม
คุณทักษิณถ้าเกิดเป็นโรคกลัวไม่ยอมติดคุกแม้แต่วันเดียวอย่างที่เคยประกาศ
ครับ
จะต้องเป็นแล้วเที่ยวนี้ไม่สามารถจะทำได้ อาจจะป่วยจริงก็ได้นะครับ
อืม
แต่ว่าผมคิดว่าคงจะไม่มีใครช่วยแล้วล่ะครับ ทีนี้ไอ้ประเภทป่วยป่วยเก๊ป่วยทิพย์อะไรพวกนั้นนะครับ
อืมอืม
แต่ว่าอันนี้ผมก็พูดเผื่อไว้เล่นๆว่าก็อาจจะเป็นไปได้ แต่เผลอๆเนี่ยหลายคนก็คาดการณ์ว่าให้ดูว่าคุณทักษิณจะหนีหรือเปล่า
เห็นเห็นกระแสพูดกันเยอะอยู่เหมือนกันอาจารย์ตั้งแต่ก่อนวันที่ สามสิบ เมษาที่ผ่านมาพูดถึงคดีเนี้ยว่ามีโอกาสที่คุณทักษิณอาจจะอยู่ต่างประเทศไปแล้วอะไรเงี้ยครับ
มันคิดได้สองทางคนที่เขาพูดกัน
ครับ
ทางหนึ่งก็คือคุณทักษิณหนี แต่อีกทางหนึ่งคุณทักษิณไม่หนี เพราะเชื่อมั่น ถ้าไม่ดิ่งเชื่อมั่น คุณก็ต้องกลับไปดู คุณชาญชัยร้องเรื่องนี้ถึงสามครั้ง
ครับ
ทำไมครั้งที่หนึ่งศาลก็ไม่รับไว้พิจารณา ครั้งที่สองศาลก็ไม่รับไว้พิจารณา
อืม
และจนถึงขั้นท่านที่สามข่าวคราวก็มีการพูดกันมากว่าในศาลเองเนี่ยก็มีการถกเถียงกันเรื่องนี้ จนกระทั่งอย่างอย่างแรงมีทั้งสองฝ่ายที่มีความเห็นว่าเรื่องนี้ควรจะต้องพิจารณาหรือไม่จะรับไว้พิจารณาหรือไม่เนี่ยไม่สำคัญเท่ากับว่า
อืม
จะหยิบยกเรื่องนี้ขึ้นไต่สวนหรือไม่ เพราะคุณชาญชัยขอให้ศาลไต่สวน
โอ้ ครับ อืม
ถูกไหมครับ
ครับ
ก็มีข่าวคราวคุณเมื่อคุณพูดว่ามันมีข่าวคราวออกมาในแง่ที่ว่าคุณทักษิณจะหนีผมก็เลยให้ข่าวคราวไปบ้างว่ามันก็มีข่าวคราวออกมาว่ามีบรรดาผู้พิพากษาผู้ใหญ่หลายคนก็ไม่ค่อยอยากจะยุ่งเรื่องนี้ อยากที่จะให้พ้นเดือนกันยาไปซะก่อน
อืม อืม
เพราะฉะนั้นเรื่องตอนนี้มันมันพิพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยาถ้ามันพ้นกันยาไปเสียก่อนได้มันก็จะดี คุณพอเดาออกไหมว่าคืออะไร
อืม ก็เกษียณนะอาจารย์ให้พ้นจากอำนาจตัวเองก่อน อ่า
อ่ะให้พ้นจากหน้าที่ของตัวเองเสียก่อน
คล้ายๆอย่างนั้นครับ ครับ ครับ
เพราะอยู่ตรงนี้มันเท่ากับว่าต้องรับเผือกร้อน และขณะเดียวกันคุณชาญชัยก็เอาเผือกเนี่ยมามาโชว์อยู่ที่หน้า หน้าสำนักงาน
ครับ
แล้วจะให้รับเผือกร้อน และคุณเชื่อว่ามีการวิ่งเต้นไหม
มันก็เป็นเรื่องปกติของสังคมไทยนะครับ ถึงแม้เราจะเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมโดยเฉพาะตัวตัวศาลมากเพียงใดเนี่ย แต่บุคคลย่อมหนีไม่พ้นโดยเฉพาะ ก็ได้ยินมานานบุคลิกของทางฝ่ายคุณทักษิณเนี่ย ก็จะเป็นเรื่องของการวิ่งเต้นซะซะเยอะใช่ไหมฮะ มันก็น่าจะเป็นไปได้ครับ
ที่คุณพูดถูกว่าถ้าไปมองในมุมของคุณทักษิณ สมัยสุขุตหนึ่งที่มีศาลรัฐธรรมนูญเก้าท่านในการพิจารณา ถามว่า ความมันแดงออกมาไหมว่ามันมีการวิ่งเต้นไหม
อืม
มันมีสุภาพสตรีที่ทรงอำนาจ
ครับ
ไปวิ่งเต้น กับบรรดาตุลาการทั้งหลายไหม
อืม
เพราะฉะนั้น ผมไม่ได้บอกใครนะใครอย่าร้อนตัวนะว่าสุภาพสตรีที่ทรงอำนาจ
ครับ
ซึ่งมันก็มีหลายคนนะครับ เพราะฉะนั้นงานนี้อาจจะมีสุภาพสตรีที่ทรงอำนาจ วิ่งเต้น ก็เป็นไปได้ แล้วก็วิ่งเต้นมาแล้วตั้งแต่ตั้งแต่เมื่อสมัยคุณชาญชัยยื่นครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองและจนมาทั้งครั้งที่สาม
อืม
เพราะฉะนั้นหลายคนเนี่ยก็จับตามองถ้าพูดกันตรงๆว่า งานนี้เนี่ย ศาลรับเผือกร้อนไปก่อนหรือเปล่า
อืม
เมื่อไม่รับมาสองทีสามที
ครับ
พอทีที่สามเนี่ยศาลจะรับเผือกร้อนไปก่อนหรือเปล่า แล้วจะหาทางวางเผือกร้อนไว้ตรงไหน อันนี้มีคนก็
อืม
มีคนก็อืมจับตามอง แม้คุณจะพูดว่าคุณกับผมเนี่ยตรงกันว่ายาวเรายังหวังพึ่งศาลได้ศาลไทย เรายังหวังพึ่งความตรงไปตรงมาของศาลได้ แต่เราก็รู้ว่า คนที่วิ่งเต้นเนี่ยมันมีวิ่งเต้นแน่นอนเพราะรูปการมันเป็นเช่นนั้นใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับอาจารย์ อืม
เพราะฉะนั้นก็จับตาดูกันแล้วกันครับว่าศาลท่านรับเผือกร้อนแล้ว คือศาลท่านไต่สวนเอง แล้วเมื่อรับไต่สวนเองแล้วเนี่ย จะผลจะออกมาอย่างไร
อืม
จะรักษากระบวนการยุติธรรมไว้เพื่อให้ประเทศไทยไม่เป็นรัฐล้มเหลว
อืม
ก็ ก็น่าสนใจครับ
วันนี้ขอบคุณอาจารย์อย่างสูงนะครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ